อู้อันนี้ค่ะเด็กๆ ที่เจบอกว่าทุเรียนคืออะไรนี่เลยอันนี้ค่ะ คือทุเรียน
ทุเรียนเหม็น
อ่าบางคนเหม็น บางคนบอกว่าหอม เด็กๆคิดว่าคุณครูเบนคิดว่าเหม็นหรือคิดว่าหอมคะ
หอม
อ่าอันนี้ค่ะ
หอม I think หอม เหม็น
อ่า อันนี้ คุณครูเบน
You say หอม
คิดว่าหอมนะคะ คุณครูเบนคิดว่า daddy ของเจกับเจสซี่น่าจะชอบค่ะ
เหม็น
อ่า
ไม่ อ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าถ้าเป็นคนหลายๆคนนะคะอุ๊ยไม่หลายคนสิ เพราะว่าบางคนชอบบางคนไม่ชอบ เด็กๆค่ะ คุณครูเบนมี twin sister คุณครูเบนชอบทุเรียนนะคะ แต่ twin sister ครูเบนไม่ชอบทุเรียน อืม
เพราะว่าทุเรียนเป็นทุเรียนเป็นเหม็น
เด็ก เพราะว่าทุเรียนมันเหม็นเหรอ?